โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องดำตัวกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม ys หก นั่นเองสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือแนะนำการเพาะพันธุ์สัตว์เลี้ยงนั่นเอง อ่ะ ตรงนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยผมยังรู้ข้อมูลไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ผมก็ได้ทำการนะครับ รวบรวมข้อมูลนะครับจาก เอฟ ซี นะครับ หลายๆคนนะ เกี่ยวกับการเพาะพันธุ์สัตว์เลี้ยงในเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในทีส่วนแล้วกัน สำหรับการเพาะพันธุ์สัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะมี quest นะครับมาให้ทำในช่วงเลเวลสิบสามนะครับ นี่เลยด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะทำ quest ให้ดูไปด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวกดไปเลย ตรงนี้เขาก็จะแนะนำให้เราเพาะพันธุ์เดี่ยวนะครับ อ่ะแล้วก็กดไปตามนั้น สำหรับการเพาะพันธุ์นะครับ หรือการผสมพันธุ์ก็ได้แล้วแต่เราเข้าใจนะ ก็คือต้องใช้สัตว์เลี้ยงนะครับที่เหมือนกันสองตัวนะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยผมได้ข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับ เขาบอกว่าพยายามอัพดาวสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาเพาะพันธุ์ตรงนี้นะครับ เพื่ออะไร เพื่อที่จะตอนเพาะพันธุ์เนี่ยจะได้มีโอกาสนะครับ ในการเพิ่มดาวของสัตว์เลี้ยงมากขึ้น ซึ่งตรงนี้ผมไม่ยืนยันนะ แต่นี้ผมได้จาก เอฟ ซี มานะครับ ตรงนี้เรากดกากบาทออกได้นะ เดี๋ยวไปทำก่อนได้ ทีนี้คุณผู้ชมก็ มาที่ สัตว์เลี้ยงนะครับ อาจจะเห็นว่าเรามีไอ้ jungle พิกาโตะเนี่ยนะครับสองตัวนะ มีสองตัว <laughs> นะครับ เกรดกระโหลกโป้งนะครับสามดาว เดี๋ยวเราจะมาอัพดาวให้มันสักหน่อยหนึ่งนะครับ อ่าผมจะอัพตรงนี้นะ กดไป การอัพดาวนะครับจะใช้ไอเทมนะครับที่มีชื่อว่าแก่นธรรมชาติ สามารถซื้อได้ที่มอนะครับ กดเข้าไปดู นี่โดยใช้ ยี่สิบ เพชรล็อกนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองอัพดาวเลยนะครับ ให้เป็นห้าดาวเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้อัพห้าดาวแล้วนะครับ เราสามารถเพิ่มมันหกได้ไหม เดี๋ยวผมลองซื้อเพิ่มนะ อ๋อโอเค ถึงระดับสูงสุดแล้วนะครับ ไม่ได้แล้ว โอเค แล้วเราอัพอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้ห้าเดี๋ยวผมจะอัพห้าสองตัวเลยนะครับ อุ้ย เกือบวืดนะเมื่อกี้โอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาอ่ะห้าดาวทั้งสองตัวแล้วนะครับ อ่านี่ถือว่าผมเป็นหนูทดลองให้แล้วกันนะ อ่ะห้าดาวทั้งสองตัวนะครับ เดี๋ยวเราลองผสมดู อ่ะออกจากนี่ก่อนครับ แล้วก็ คุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ นี่เลย ไอซิส นะครับ หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้ตรง quest
ソロ繁殖を選択します。
อ่าเพาะพันธุ์เดี่ยวนะครับ นี้เราก็ ใส่นอนปิกาโตะลงไปนะครับ สองตัว แล้วก็ยืนยันการเพาะพันธุ์ ปึ๊บ อ่า แล้วเราก็รอ สิบ นาทีนะครับ เพื่อจะมารับสัตว์เลี้ยงของเรานะ นี่ที่เป็นรูปไข่ด้านล่างนะครับ เห็นไหมโอเคครับ ผมก็รอมา สิบ นาทีเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าจะได้สัตว์เลี้ยงอะไรนะครับ แล้วก็ระดับดาวสูงขึ้นไหม แต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะได้ตัวเดิมนะครับ แต่ว่าดาวสูงขึ้น อ่ะ รอดูนะครับ อ่ะตัวเดิมบอกเนี่ย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้เจ็ดดาวนะครับ จังเกิลปิกาโต ร่างสองโอเคผมคิดว่า น่าจะเป็นตัวเดิมนั่นแหละแต่ว่าเป็นร่างสองนะครับ อืมสาม สี่ ห้า เจ็ด ก็คือได้เจ็ดทั้งสองตัวเลยใช่ไหม โอเค ตอนนี้คือมันเป็นรุ่นสองครับแล้วก็น่าจะทั้งสองตัวเลยนะเออยังอยู่ทั้งสองตัวคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงกันต่อเลยนะครับไป ตรงนี้นะครับผู้ชมตั้งใจฟังแบบช้าๆนะครับผมจะอธิบายทีละส่วนนะครับตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะละเอียดเลยเริ่มต้นที่ status ก่อนนะครับ อ่ะทีนี้ผู้ชมต้องเข้าใจ status พื้นฐานก่อนนะครับเราสามารถกดดูได้นะ อย่าง strength เนี่ยคือการโจมตีกายภาพนะครับ ในส่วนของ int นะครับก็คือการโจมตีเวท ในส่วนของ agi นะครับก็คือ cri ในส่วนของ dex นะครับก็คือหลบหลีกกับป้องกัน ในส่วนของ Vis เนี่ยก็คือ เอช พี หรือว่าเลือดนะครับอ่ะเข้าใจไว้แค่นี้ก็พอนะครับสำหรับ status พื้นฐานเนาะ ทีนี้มาดูด้านซ้ายกันนะครับผู้ชมสัตว์เลี้ยงเราก็จะมีระดับด้วย เอช อาร์ เอส อาร์ นะครับประมาณนี้ ตรงนี้เนี่ยอ่ะมาดูคำนี้ก่อนคำว่ารุ่นที่สองนะครับรุ่นที่สองคืออะไร รุ่นที่สองก็คือการที่เราเนี่ยเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเนี่ย ระดับเดียวกันนะครับมาเพาะพันธุ์ ก็จะเกิดเป็นรุ่นที่สอง สำหรับดาวตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากให้มันขึ้นเยอะๆนะครับเราก็สามารถอัปเกรดดาวตั้งแต่ก่อนที่เราจะผสมพันธุ์นะครับหรือว่าเพาะพันธุ์นั่นเองก็จะมีโอกาสที่สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยจะมีดาวเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจาก เอฟ ซี นะ ทีนี้ส่งข้อมูลต่อไปคุณผู้ชมดูด้านซ้ายนะครับสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยจะมีนิสัยด้วยนะอย่างตรงนี้จะมีนิสัยฉลาดนะครับแล้วก็คุณภาพก็ตามนี้เลยตามสีส่วนเติบโตก็คือค่า status เบื้องต้นนะครับ ส่วนที่เขียนว่า พี เอ ที เค เนี่ยก็คือเจ้าตัวนี้โจมตีกายภาพนั่นเอง อ่ะส่วนตัวด้านหน้านะครับมีความแตกต่างกันหนึ่งอย่างก็คือนิสัยรอบคอบที่เหลือเหมือนกันนะครับ อ่ะอย่างตัวด้านบนนะครับก็จะเป็นการโจมตีเวทเห็นไหมอ่ะแตกต่างกันประมาณนี้นะ อ่ะต่อไปนะครับคุณผู้ชมก็คือ skill นะในส่วนของ skill เนี้ยหลายคนคงงงนะครับว่าสัตว์เลี้ยงของเราต้องใส่ skill แบบไหนล่ะเพราะว่ามันเยอะเหลือเกินผมมีคำแนะนำนะครับอยู่สองอย่างด้วยกันอย่างแรกก็คือให้คุณผู้ชมดูที่นิสัยนะครับ อย่างที่สองนะครับให้คุณผู้ชมดูที่การโจมตีว่าเป็นกายภาพหรือเวทนะครับอ่ะทีนี้มาดูที่ skill กัน คุณผู้ชมสังเกต skill นี้นะครับที่เป็นรูปค้อนนะครับเขาจะเขียนว่าสร้าง damage ต่อเป้าหมายมากสุดสามคนจาก เอ ที เค นะครับ อ่ะแล้วก็จุดๆไป อัพโอกาสปล่อยนิสัยกล้านะครับอัพโอกาสปล่อยนิสัยกล้าคืออะไรก็คือถ้าเกิด สัตว์เลี้ยงเราเนี่ยมีนิสัยกล้านะครับโอกาสที่จะปล่อย skill นี้นะครับมันก็คือจะตรงสาย ทีนี้ไอ้ที่ผมใส่ไปมันผิดสายใช่ไหมจริงๆก็ใช่นะครับอันที่มันตรงสายจริงคืออันนี้นะ นี่ ดูครับ เหมือนกันเลย สร้าง damage ต่อเป้าหมายมากสุด สาม คนจาก เอ ที เค เห็นไหมครับ แต่เขาจะเขียนว่าอัพโอกาสปล่อยนิสัยฉลาด เห็นไหมมันตรงกับคำว่าฉลาด ซึ่งอันที่มันถูกจริงๆคือต้องใส่อันนี้นะครับ อ่า มันนี่คือข้อสังเกตนะ ส่วนตรงนี้เนี่ย อ่ะ การโจมตีกายภาพเราควรใส่ยังไงใช่ไหม ส่วน เอ ที เค นี่ไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะ เอ ที เค เนี่ยมันรวมทั้งกายทั้งเวทนะ อ่ะ อย่างที่ผมได้อธิบายค่า status ไป คุณผู้ชมจำได้ไหมครับ เกี่ยวกับ strength strength คือยิ่งอัพเนี่ย มันก็ยิ่งบวก damage กายภาพ อ่ะ นี่เราสามารถใส่ skill นะครับ ที่อัพ status strength ได้นะครับ ทีนี้ก็จะตรงสายแล้วเห็นไหม ได้ในส่วนของ damage กายภาพด้วย แล้วส่วนอื่นล่ะ เราใส่เป็น Vis เป็น Dex ได้ไหม จริงๆก็ใส่ได้ครับ อย่างผมใส่เป็น Vis เพิ่มไปเพื่อเอาเลือดให้กับสัตว์เลี้ยง นี่ แล้วก็ใส่ เอช พี เอช พี กับ Vis เนี่ย มันได้เลือดเหมือนกันนะ แต่ Vis เนี่ยมันจะได้เป็นค่าหน่วยของ Vis ส่วน เอช พี เนี่ยจะเป็นหน่วย เอช พี นะครับ ตายตัวเลย อย่างเงี้ยผมใส่ Dex ไปนะครับ ก็เอาป้องกันนิดหน่อย อ่ะส่วนจีผมใส่ไปเพราะว่าไม่มีอะไรให้ใส่นะครับ แค่นั้นแหละนะ <laughs> ตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถเลือกใส่นะครับ ตามใจชอบได้ไหมก็ตามใจชอบได้ แต่หลักๆแล้วเนี่ยเราต้องใส่ ให้มันตรงกับอุปนิสัย แล้วก็ในส่วนของ damage นะครับ ว่าเป็นกายหรือเวท ที่เหลือก็แล้วแต่ตัดสินใจแล้วกันนะครับ ผมแนะนำได้เท่านี้ อ่ะทีนี้เพิ่มเติมนะครับสำหรับ skill เนี่ยเราสามารถมาซื้อเพิ่มเติมได้นะครับกับ เอ็ม ซี Emilo นะครับ นี่อยู่ด้านซ้าย กดดูที่เมืองด้านขวาบนนะครับ จะอยู่ที่เมืองท่าริมอสนะครับ อ่ากับ เอ บี ซี ตรงนี้เห็นไหมกดมาที่มอตำรา skill สัตว์เลี้ยงนะครับ เราก็จะเจอกับ เอ บี ซี ตัวนี้ที่ขายอยู่นะครับ ก็คือ Emilo กดเข้าไป นี่ครับ เราสามารถมาซื้อ skill เพิ่มเติมนี้ได้ ถ้าเกิดใครแบบมีไม่ตรงสายนะ เนี่ยอย่างตัวอย่างอันแรกครับเห็นปะเนี่ยเสริมแกร่ง พี เอ ที เค คือ damage กายภาพ เสริมแกร่ง เอ็ม เอ ที เค คือ damage เวทเห็นไหมอันนี้จะมีแบ่งสายชัดเจนด้วยครับ เราก็ใส่ให้มันตรงสายแค่นั้นแหละ ส่วนที่เหลือเราจะใส่เป็น เอช พี เป็น Def เพิ่มเติมลงไปก็ได้นะครับ แต่เราไม่สามารถใส่ Vis กับ Vis ซ้ำอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ อ่าเราก็ต้องมีใส่กระจายกระจายกันบ้างนะครับ อย่างด้านล่างอ่ะ เริ่มมาดูนะครับ ตรงค่า status เห็นป่ะ อย่างเอ่อ สัตว์เลี้ยงของเราเนี้ย โจมตีกายภาพนะครับ นี่เลยเราก็เสริมแกร่ง เอส ที อาร์ ไปนะ ก็ได้ damage ด้วย ส่วนอีกตัวหนึ่งสมมุติว่าเราเล่นเป็นตัวเวทนะครับ นี่ก็ใส่เสริมแกร่ง Int ไปประมาณนี้ ที่เหลือคุณผู้ชมก็เพิ่มเติมเลยนะ จะเน้นเป็น Vis จุดอ่อนโจมตีแรงอะไรเงี้ย ก็ตัดสินใจแล้วกันนะครับ อ่ะทีนี้เรากลับมาอธิบายตรงนี้กันต่อนะครับสำหรับหน้า status นะ อ่ะในส่วนอัพดาวนะครับ นี่เราต้องใช้แก่นชีวิตนะครับ สามารถซื้อได้ที่มอเวลานะครับ เราอัพเนี่ย status พื้นฐานก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อไปตรงผลนะครับ กดเข้าไปดู มันจะมี สอง อันนะครับ ก็คือค่าเติบโตกับแต้มประสิทธิภาพนะครับสำหรับค่าเติบโตคืออะไรก็เป็นค่า status เบื้องต้นนะครับ นี่คือตรงนี้เติบโต เดี๋ยวผมใช้ให้ดูเลยนะ อ่าเห็นไหม นี่ค่าเติบโตมันจะสูงขึ้นครับ status ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะ ไอ้ลูกนี้หาได้ที่ไหนนะครับก็กดเข้าไปดูนี่จะมีลายแทงขั้นสูงนะครับแล้วก็กิจกรรมดำเนินงาน อ่ะมาดูด้านล่างครับ แต้มประสิทธิภาพนะครับคืออะไรไอ้เจ้าเม็ดนี้ผมประสิทธิภาพนะครับเขาบอกว่าใช้แล้วเนี่ยจะอัพแต้มประสิทธิภาพที่ยังไม่จัดของสัตว์เลี้ยงเนี่ยถาวรห้าหน่วยนะครับตรงนี้ผมยังไม่แน่ใจแต่ผมจะกดให้ดูแล้วกัน อ๋อเหมือนได้แต้มตรงนี้ครับแต้ม status ในการอัพ อ๋อโอเคก็คือได้ status ห้าหน่วยแล้วแหละแล้วก็มาอัพตรงนี้ครับอย่างตัวนี้เป็นโจมตีกายภาพนะครับผมคิดว่าผมน่าจะเน้น strength นะ แต่ตรงนี้เนี่ยเหมือนเขาจะบวกให้แล้วนะครับเราก็ กดลบได้นะครับเราอยากเน้นเราก็เน้นที่ strength ได้เลย แล้วก็ยืนยันการเพิ่มแต้มไป เป็นการอัพค่า status นั่นเองนะครับ อ่ะโอเคต่อไปในส่วนของ skill ครับเราสามารถอัปเกรด skill ได้ด้วยนะครับโดยการใช้ตำราฝึกฝนตรงนี้ นี่ในการอัพนะครับอัพไปเลย ซึ่งในตำรานี้นะครับสามารถซื้อได้ที่มอนั่นเองนะครับหรือว่าร้านเพชรล็อกนั่นแหละต่อไปในส่วนของอัปเกรดนะครับตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถอัปเกรดสัตว์เลี้ยงนะครับให้มีค่า status เพิ่มเติมขึ้นได้นะครับโดยใช้เจ้าบิสกิตอัปเกรดนะสามารถซื้อได้ที่มอลายแทงแล้วก็กิจกรรมจับปิกาโตะนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมยังอัพไม่ได้นะครับเพราะเขาบอกว่าสัตว์เลี้ยงเลเวลไม่พอนะตรงนี้ผมยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเลเวลสัตว์เลี้ยงเนี่ยต้องเลเวลเท่าไหร่นะอันนี้ใครรู้ก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยนะครับ ในส่วนต่อมานะครับนั่นก็คือการย้ายการย้ายคืออะไรอ่ะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูก่อนเลย นี่ผมเอาตัวแรกวางไว้ฝั่งซ้าย เอาตัวสองวางไว้ฝั่งขวา เราสามารถย้ายนะครับ ย้ายอะไรได้บ้างอ่ะดูนี้ก่อน status สามารถย้ายได้นะครับเราติ๊กได้นะ เนี่ย status จะย้ายมาให้ตรงนี้ได้แล้วก็ค่าเติบโตค่าคุณภาพ เนี่ยเราติ๊กได้ครับ สังเกตดูว่าตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นเห็นไหมเนี่ยตัวเลขค่าเติบโตเห็นไหม อ่ะเราย้ายอะไรอีก skill ครับ เนี่ย skill ตรงนี้ก็จะย้ายมาฝั่งนี้ ทีเนี่ย คุณผู้ชมดูตรงปัญหานะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอย่าเพิ่งรีบกดย้ายนะครับตัดสินใจให้ดีเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังกดตรงนี้นะอ่ะสำหรับตรงนี้ครับเขาบอกว่าสามารถนำเอาอัปเกรดเลเวลแล้วก็ค่าเติบโตคุณภาพและ skill ธรรมดาของสัตว์เลี้ยง วัสดุเนี่ยย้ายไปอย่างสัตว์เลี้ยงอีกตัวเมื่อย้ายแล้วสัตว์เลี้ยงเดิมจะหายไปนะครับพูดง่ายคือถ้าคุณย้ายไปอ่ะ ตัวที่อยู่ฝั่งซ้ายคือหายไปนะครับ กติกาการย้ายเขาบอกว่า มีเพียงสัตว์เลี้ยงรุ่นที่สองที่สามารถย้ายได้อ่ะไอ้รุ่นแรกทำไม่ได้นะ ตรงนี้เขาจะบอกว่าคุณภาพและเลเวลออกรบของสัตว์เลี้ยงเป้าหมายเนี่ยห้ามต่ำกว่าสัตว์เลี้ยงวัสดุ ถ้าตามที่ผมเข้าใจก็ต้องระดับเดียวกันนะครับก็คือสีเดียวกันและก็หน้าตาแบบเดียวกันนะน่าจะประมาณนี้สำหรับข้อต่อไปนะครับเขาบอกว่าเมื่อย้ายค่าเติบโตค่าเติบโตของผลเติบโตเพิ่ม ไม่สามารถย้ายตามไปด้วย อืม อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคุณผู้ชมมาคอมเมนต์เพิ่มเติมให้หน่อยนะครับ ส่วนข้อที่สี่นะครับบอกว่าเมื่อย้ายสำเร็จสัตว์เลี้ยงวัสดุจะหายไป ก็ตามนั้นตัวซ้ายหายไปนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะทีนี้ไปดูข้อสุดท้ายครับ การเกิดใหม่ การเกิดใหม่คืออะไรก็คือเป็นการ re status ใหม่นั่นแหละ เหมือนกับ soul card นะครับ คล้ายๆกัน โดยใช้เจ้าเม็ดนี้ ผลแห่งความฝันนะครับ หาได้ไหน หาได้จากหมอละลายแทง ตรงนี้ก็ ผมก็ยังทำไม่ได้ มีแค่สามเม็ดเองนะครับ เป็นการ re-op ให้มันดีขึ้นน่ะว่าง่ายๆนะครับ และเพิ่มเติมในส่วนสุดท้ายนะครับ ทีนี้เราจะหาไข่มันได้ยังไงใช่ไหม เรากดตรงด้านซ้ายตรงนี้ครับ กดเพิ่มสัตว์เลี้ยง สำหรับระบบสัตว์เลี้ยงที่ผมเข้าใจในเกมนี้นะครับ ก็คือมันจะมาเป็นไข่ ซึ่งในตอนแรกอะที่เราทำ quest เนี่ย เราจะได้มาสองตัวเลยก็คือไข่ใบเดียว แต่ว่าถ้าเป็นตามจริงแล้วเนี่ย ถ้าเราได้ไข่มาผมคิดว่าน่าจะเปิดได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ ทีนี้ไข่ก็จะมีระดับของมัน อย่างเช่นไข่นี้ก็จะเป็น Jungle ปิกาโตนะครับ ก็คือไอตัวนี้แหละที่เปิดออกมาเนี่ย นี้จะได้รางวัลจาก สิบสี่ วันนะครับ ส่วนนี้จะเป็นโคโลราโดนะครับ ก็อยู่ที่แพ็กเกจจำกัดซื้อ อ่ะกดเข้าไปดู อ่ะตัวนี้ครับ เนี่ยเปิดมาก็น่าจะได้ตัวเดียวนะครับ อ่ะส่วนนี้นะครับ ได้จากสมบัติใต้ทะเล ตั้งแต่ผมเล่นมาผมยังไม่เคยได้เลยนะ ใครเคยได้ก็บอกด้วยแล้วกันนะครับ ผมว่าไม่น่าจะ drop ยากน่าดู อ่ะส่วน Thunder พิกาโตนะครับ สีแดงเขาบอกว่าได้จากกิจการดำเนินงานนะ อันนี้ก็สมบัติใต้ทะเล ไม่เคยได้เลยเนี่ย อืม ส่วนใหญ่จะเป็นสมบัติใต้ทะเลนะครับ อันนี้น่าจะตามเลเวลของ dungeon ด้วยหรือเปล่า เพราะว่าไข่มันมีเลเวลนะครับ อืม ในส่วนนี้ผมคิดว่าน่าจะตามเลเวลไข่แล้วก็เลเวลดันด้วยหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ชัวร์นะ เพราะว่ายังไม่เคย drop จากสมบัติใต้ทะเลเลย ใครที่เคย drop เนี่ยมาคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมให้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคอนเทนต์นะครับ อธิบายเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะ ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะ ผมก็ยังเข้าใจไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในบางส่วนที่ผมไม่รู้เนี่ย ใครที่ทราบเนี่ยก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมที่ใต้คลิปได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์คุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับ จุ๊บจ้า